สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด 6.8 หน้า 67 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.5 เล่ม 2 อยู่กันในบทที่ 6 เรื่องของเส้นขนานนะคะ และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้ เป็นแบบฝึกหัดที่เกี่ยวกับเรื่องมุมแย้งภายใน และมุมแย้งภายนอก ซึ่งมุมแย้งภายในก็คือ มุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนะคะซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน และมุมแย้งภายนอกก็คือ มุมแย้งภายนอกที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน แบบฝึกหัดหน้านี้จะมีวิธีการทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ข้อที่1นะคะ อันดับแรกจากรูปนี้นะคะ ทุกคนต้องทราบให้ได้ก่อนนะคะว่าเส้นใดเป็นเส้นตัดขวาง ซึ่งในข้อที่1นี้เส้นตัดขวางก็คือเส้นตรง EF เส้นนี้ทำให้เกิดมุมอยู่8มุมนะคะ และมุมที่เป็นมุมภายใน ก็ได้แก่มุม2 มุม3 มุม5 และมุม8 ส่วนมุมภายนอกได้แก่มุม1 มุม4 มุม6 และมุม7 เดี๋ยวขั้นแรกเรามาดูมุมแย้งภายในก่อนนะคะ คือเราก็จะพิจารณาแค่โซนสีเหลืองตรงนี้นะคะ ซึ่งมุมแย้งภายในก็คือมุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนะคะ เส้นตัดขวางคือเส้นนี้ มุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ก็ได้แก่ตรงนี้นะคะ ให้ดูแบบ คนละฝั่งแบบนี้ค่ะทุกคน มุม2กับมุม8จะอยู่เฉียงกันแบบนี้นะคะ ก็อีกหนึ่งคู่ก็ได้แก่มุม3กับมุม5แบบนี้นะคะทุกคน มุมแย้งภายในก็ได้แก่มุม2กับมุม8และ มุม3กับมุม5ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูมุมแย้งภายนอกนะคะ ก็คือมุมภายนอกนั่นแหละที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนะคะ นี่เราก็จะพิจารณาโซนสีชมพูนี้นะคะ มุมภายนอกมุม1ก็จะแย้งกับก็จะคล้ายๆกันกับมุมแย้งภายในเลยนะคะ อยู่คนละฝั่งของเส้นตัดขวางแบบนี้ ก็จะเป็นมุม1กับมุม7และมุม4กับมุม6ต่อมาข้อที่2นะคะ ข้อที่2เส้นตัดขวางก็ได้แก่เส้นตรง EF เส้นนี้นะคะ เพราะว่าเขาตัดส่วนของเส้นตรง2เส้นนี้ และมุม 8 มุมนั้นจะมีมุมภายในได้แก่ มุม 3 มุม 4 มุม 5 มุม 6 และมุมภายนอกคือมุม 1 มุม 2 มุม 7 และมุม 8 มุมแย้งภายในก็จะดูแค่มุมภายในตรงนี้นะคะ และมุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ก็คือมุม 3 กับมุม 6 และมุม 5 แล้วก็มุม 4 แบบนี้ ให้ทุกคนดูเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย คือมันจะอยู่คนละฝั่งของเส้นตัดขวางแบบนี้นะคะ ต่อมามุมแย้งภายนอกนะคะ ก็จะดูมุมด้านนอกแบบนี้ นะคะ มุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ก็ได้แก่มุม 1 กับมุม 8 และอีกหนึ่งคู่ได้แก่มุม 2 กับมุม 7 ข้อที่ 3 นะคะ เส้นตัดขวางได้แก่ส่วนของเส้นตรง FG เพราะว่าเขาตัดเส้นตรง 2 เส้นนี้นะคะ มุมภายในทุกคนมองหามุมภายในก่อนเนาะ ได้แก่มุม 3 มุม 4 มุม 5 มุม 6 และมุมภายนอกคือมุม 1 มุม 2 มุม 7 และมุม 8 มุมแย้งภายในก็มุมภายในที่อยู่คนละข้าง ของเส้นตัดขวาง ตรงนี้ก็ได้แก่มุม 4 ก็จะอยู่คนละข้าง กับมุม 6 และอีกหนึ่งคู่คือมุม 3 ก็จะอยู่คนละข้าง กับมุม 5 ต่อมามุมแย้งภายนอกนะคะ ก็ได้แก่มุม 1 ก็จะแย้งกับ มุม 7 นะคะ อีกหนึ่งคู่ได้แก่มุม 2 แย้งกับมุม 8 ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ เส้นตัดขวางได้แก่ ส่วนของเส้นตรง KL เพราะว่าส่วนของเส้นตรง KL ตัดเส้นตรงคู่นี้หามุมภายในก่อน ได้แก่มุม 2 มุม 3 มุม 6 และมุม 7 ส่วนมุมภายนอกได้แก่มุม 1 มุม 5 มุม 4 และมุม 8 มุมแย้งภายในก็มาดูมุมภายในตัวนี้นะคะ ซึ่งมุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางก็ได้แก่มุม 2 กับมุม 7 และมุม 3 กับมุม 6 ต่อมามุมแย้งภายนอก มุมแย้งภายนอกก็คือมุมภายนอกที่อยู่คนละข้าง คนละข้างก็จะกลายเป็นมุม 1 กับมุม 8 และอีกหนึ่งคู่ตรงนี้ก็ได้แก่มุม 4 ก็จะแย้งกับมุม 5 ข้อที่ 5 เส้นตัดขวางได้แก่เส้นตรง HI นะคะ เพราะว่าเขาตัดส่วนของเส้นตรงคู่นี้จะได้มุมภายในได้แก่มุม 1 มุม 4 มุม 6 และมุม 7 และมุมภายนอกได้แก่มุม 2 มุม 3 มุม 5 และมุม 8 มุมแย้งภายในก็มาพิจารณามุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนะคะ ตรงนี้ก็จะได้แก่มุม 1 ก็จะแย้งกับมุม และมุม 6 ก็จะแย้งกับมุม 4 ต่อมามาพิจารณามุมแย้งภายนอกนะคะ มุมแย้งภายนอกก็มาดูมุมภายนอกเนาะ ตรงนี้ก็จะพบว่ามุม 2 นั้นก็คืออยู่คนละข้าง ของเส้นตัดขวางกับมุม 8 นะคะ ก็จะกลายเป็นมุมแย้งภายนอก และมุม 3 ก็จะอยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางกับมุม 5 ก็คือมุมแย้งภายนอกเหมือนกันนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ เส้นตัดขวางได้แก่เส้นตรง MN นะคะ เพราะว่าเขาตัดเส้นตรงคู่นี้ มุมภายในได้แก่มุม 2 มุม 3 มุม 6 แล้วก็มุม 7 ส่วนมุมภายนอกได้แก่มุม 1 มุม 8 มุม 4 และมุม 5 นะคะ มุมแย้งภายในตรงนี้ก็จะมีมุม 2 ก็แย้งกับมุม 6 และอีกหนึ่งคู่ได้แก่มุม 7 นะคะ แย้งกับมุม 3 ตรงนี้ ต่อมาพิจารณามุมแย้งภายนอกนะคะ มุมแย้งภายนอกตัวนี้ก็ได้แก่มุม 1 ก็จะอยู่คนละข้าง กับมุม 5 นะคะ และอีกหนึ่งคู่ได้แก่มุม 8 นะคะ อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางกับมุม 4 ก็คือมุมแย้งภายนอกนั่นเองนะคะ ข้อที่ 7 เส้นตัดขวางได้แก่ส่วนของเส้นตรง LM นะคะ เพราะว่าเขาตัด เส้นตรงคู่นี้ มุมภายในได้แก่ มุม 5 มุม 6 มุม 7 มุม 8 มุมภายนอกได้แก่มุม 1 มุม 2 มุม 3 และมุม 4 มุมแย้งภายใน ตรงนี้ก็มีมุม 5 แย้งกับมุม 8 และอีกหนึ่งคู่ได้แก่มุม 6 ตรงนี้แย้งกับมุม 7 ต่อมามุมแย้งภายนอกนะคะ มุมแย้งภายนอกก็ได้แก่มุม 1 ตัวนี้ก็แย้งกับมุม 4 อีกหนึ่งคู่ได้แก่มุม 2 แย้งกับมุม 3 ต่อมาข้อ 8 ข้อสุดท้ายนะคะ เส้นตัดขวางได้แก่ส่วนของเส้นตรง QR นะคะ เพราะว่าเขาตัดเส้นตรง 2 เส้นนี้ มุมภายในได้แก่ มุม 1 มุม 2 มุม 5 และมุม 6 มุมภายนอกได้แก่มุม 3 มุม 4 มุม 7 และมุม 8 ต่อมาเราก็มาพิจารณามุมแย้งภายในนะคะ ก็มาดูมุมสีเหลืองตรงนี้ มุมแย้งภายในก็ได้แก่มุม 1 แย้งกับมุม 6 และอีกหนึ่งคู่ได้แก่มุม 2 แย้งกับมุม 5 ต่อมามุมแย้งภายนอกนะคะ ได้แก่มุม 4 แย้งกับมุม 7 และอีกหนึ่งคู่ได้แก่มุม 3 แย้งกับมุม 8 นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 6.8 ในหน้า 67 สำหรับเรื่องมุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอก หากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไร รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ